สวัสดีค่ะ มาเจอกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทดสอบการทำงานนะคะ ของรถตักคันนี้เลยนะคะ เป็น TCM L20 รุ่น 3 นะคะ คันนี้นะคะจะขนาดเทียบเท่ากับโคมัสุ WA 200 รุ่น 5 นะคะ แล้วก็เป็น Cat 924G2 คันนี้นะคะมาพร้อมห้องเก๋งด้วยนะคะ น้ำหนักตัวรถของเขาอยู่ที่ 10.1 ตันนะคะ วางเป็นเครื่องยนต์ ISUZU BB-6BG1TRC นะคะ-04 130.5 แรงม้านะคะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอทำงานกันเลยค่ะ นี่นะคะรถตักนะคะ TCM L20 รุ่น 3 นะคะ คันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เอกสารนำเข้ากับทางฝ่ายขายได้เลย นี่สภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ บุ้งกี๋ใหญ่ๆอย่างนี้เลย หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาทดสอบการทำงานของรถตักคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะที่ P&P ตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะคะ กม. 31 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ หรือสามารถติดต่อที่เบอร์นะคะ 0623317522 นะคะ เพื่อดูวิดีโอการทำงานแบบจัดเต็มกว่านี้ หรือว่าวิดีโอเฉพาะจุดของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเก๋งกันค่ะ ห้องเก๋งคันนี้ นี่นะคะ ห้องเก๋งของคันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ คันนี้สามารถติดต่อ P&P ได้เลยนะคะ